คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่กันในเกม Lucky Neko หรือ Neko นำโชคนั่นเองนะครับผมวันนี้พกทุนมาที่ห้าร้อยถ้วนนะจะกดที่ไม้ละสามสิบก่อนเปิดเทอร์โบแล้วไปครับเปิดมาดอกแรกที่หก โอ้โหไหลต่อไปที่เก้าและหมดได้มาสิบห้าไปต่อ ไปอีก เปิดมาที่สามสิบครับดอกนี้และไหลต่อไปนะเก้าโอ้โหพร้อมกับ scatter สี่ตัวแล้วผมนะหมุนฟรีสิบครั้งที่ไม้สามสิบโอ้ยกดไม่เท่าไหร่ scatter มาแล้วครับนะสวยงามจ้าเริ่มเลยและเปิดมาดอกแรกก็ไม่เข้าเลยยังไงล่ะ <laughs> โอ้โหและเก้าครั้งโอ้ยเรียบร้อยแมวมาและคูณสิบสี่ไปครับโอ้โหหนึ่งพันห้าสิบ โอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวหนึ่งพันห้าสิบรางวัล mega และแปดครั้ง เจ็ดครั้ง โอ้โหตัวคูณมาเพิ่มอีกแล้วและหกครั้ง เออเปิดมาโอ้โหเบาจัดๆเลยหกสิบหกและไหลต่อครับนะไปหกร้อยหกสิบและหมด โอ้โห ได้ไปเจ็ดร้อยยี่สิบหกรางวัลก็โตและห้าครั้ง เออพัดมาอีกครับนะคูณยี่สิบสี่ไปครับดอกนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ และหมดโอ้โหไม่ไหลอีก ได้มาอีก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รางวัล super mega นะครับนะดอกเดียวเพียวๆและสี่ครั้ง โอ้โหตัวคูณมาอีกแล้วและสามครั้งสุดท้าย โอ้โหแมวอย่างเยอะค่ะแถวแรกและสองครั้งสุดท้าย โอ้ยครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โหไม่มาเลยให้ตัวคูณมาเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ย scatter รอบแรกได้มา สามพันเก้าร้อยสามสิบหกครับนะรับรางวัล แล้วขยับเพิ่มเลยไปที่ไม้ ร้อยแล้วกันแล้วลงมา ลงมา เออเปิดมาที่เก้าสิบ scatter ขาดตัวเดียวอีกแล้วอ่ะขาดตัวเดียวอีกแล้วอ่ะมาไหมมาไหมโอ้โหยังไม่มาไหลต่อไปที่สิบครับนะและ scatter ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวลงมา โอ้โหยังไม่มากันนะไหลต่อไปที่เก้าสิบห้าครับและ scatter scatter ขาดตัวเดียว เออมาแล้วโอ้โหลุ้นอยู่ตั้งนานได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับผมนะพร้อมกับ scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบครั้งที่ไม้ร้อย มา เปิดมาดอกแรกเข้าเลยครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบและไหลต่อไปครับอีกหนึ่งร้อยหกสิบและโอ้โหหมดได้มาสองร้อยแปดสิบครับและเก้าครั้งไม่มาได้ตัวคูณมาสองกลายเป็นคูณสี่และแปดครั้ง โอ้โหตัวคูณมาเพิ่มอีกกลายเป็นคูณแปดและเจ็ดครั้ง โอ้โหไม่มาเลยว่ะแจกแต่ตัวคูณคูณสิบแล้วเนี่ย เออมาสักทีเปิดมาตรงนี้คูณสิบสี่ไปที่สองร้อยสิบและไหลต่อไปครับนะโอ้โห สองพันห้าร้อยยี่สิบและลงมาอีกทีโอ้โหหมด โอ้โห บทจะมาก็บาน้อยนะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบรางวัลก็โตครับและห้าครั้ง สี่ครั้ง สามครั้งสุดท้าย เออเปิดมาที่ สามพันสองร้อย และไหลต่อไปโอมนะโอ้โหเก้าสิบเบาจะจัดและตัวเคมายังไงล่ะโอ้โห หกพันสี่ร้อยแปดสิบ และมาต่อครับโคมแดงมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย และมาอีกทีนึงโอ้โห หนึ่งพันแปดสิบ และลงมาอีกครับโอ้โหยังไม่หมดไหลต่อไปอีก สามพันหกสิบ และมาอีกทีนึงโอ้ยไม่หมดสักทีสามร้อยหกสิบและมาอีกครับโอ้โห หนึ่งพันแปดสิบ โอ้โห ไหลยาวจัดจัดดอกนี้ สามพันสองร้อยสี่สิบ แล้วหมดครับโอ้ไหลอย่างยาว โอ้โห สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบ นะรางมา super mega เลยครับดอกนี้และสองครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยขาดแถวสามไม่ยอมมา โอ้ย scatter รอบนี้ได้เลยนะจากไม้ร้อยครับนะได้มา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย เลยทีเดียวรับรางวัล โอ้โห มาขยับเพิ่มไปที่สี่ร้อย max เลยดีกว่าแบบนี้แล้วลงมาเลยลงมาเลยอ่าเข้า scatter ไปอีกดีดอกนี้โอ้โหมามาเลยไม้สี่ร้อย เปิดมาดอกแรกไม่เข้า ดอกที่สองไม่มาได้ตัวคูณมาครับนะก็เป็นคูณหกและแปดครั้ง เออมาแล้วเปิดมาคูณแปดไปครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และไหลต่อไปครับคูณสิบไปที่ สองพันถ้วนแล้วลงมาโอ้โหหมด ได้มาหมด สามพันเก้าร้อยยี่สิบ และเจ็ดครั้ง ไม่มา หกครั้ง ไม่มาโอ้โหตัวคูณอีกแล้วและห้าครั้ง โอ้โหตัวคูณอีกแล้วและสี่ครั้ง เออเปิดมาตรงนี้คูณสิบแปดไปที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ครับนะแล้วหมดโอ้โหไม่ไหลและสามครั้งสุดท้ายแล้ว สองครั้งสุดท้ายแล้ว และครั้งสุดท้าย โอ้โห ไม่มาเลย โอ้ยไม้สี่ร้อยแตกมา แปดพันสองร้อยสี่สิบ เองเลย รับรางวัลละพอดีกว่างั้นนะแบบนี้ โอ้โหจากทุนเติมแรกมาห้าร้อยถ้วนครับผมนะได้มา สามหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งเป็นกำลังใจให้นายพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลขสองและหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า